ในวันพรุ่งนี้เลย ขอบคุณมากนะคะ แหมวันนี้ ขอแสดงความยินดีนะคะกับคนลูกทุ่งนะคะ FM 103 นะคะวันนี้ที่เปิดตัวนะคะดีใจกับพี่ชายด้วยนะคะพี่ท็อปนะคะรู้สึกว่า อยากจะให้ แฟนๆทุกคนนะคะช่วยเชียร์ช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวคนลูกทุ่งแบบนี้ตลอดไปได้ไหมคะ วันนี้ใครมีความสุขบ้างเอ่ย ถ้ามีความสุขเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ FM 103 จ้า นี่สุดยอดคนลูกทุ่ง FM 103 เพราะฉะนั้นเนี่ยตั๊กแตนขออนุญาต มาเสิร์ฟความแซ่บอีกสักหนึ่งบทเพลงก่อนที่จะไปพบกับศิลปินท่านต่อไปนะคะ สามีรีเสิร์ฟจ้า อ้าว โอ้ โอละนอ ผัวดีๆจังสิ อยากมี จังรอยผัว หาผัวดีๆหายากปะคะ ยากเนาะ หาดีไม่ได้ไม่ด้วยผัวโลด อยากมีผัวไว้หลายๆคนบ่ให้ปะปนให้คนละหน้าที่ ผัวที่หนึ่งสองสามและสี่แบ่งให้พอดีบริหารกันไป ผัวหลักให้มีหน้าที่หาตังผัวที่มาที่หลังแบ่งงานกันได้ไหม ผู้ใดขยันเฮ็ดภารกิจถึกใจมีโอนมอบให้แบบออกใหญ่ๆจังๆ ผัวหนึ่งให้หาเงินอย่างเดียวผัวสองมีไว้เกี่ยวแขนควงเดินหาผัวสามมีไว้เอาใจข้างทางผัวสี่บ่ต้องเฮ็ดหยังแค่อยู่เป็นรอและที่สี่ โอ้ยสบายคนเปิดพัดลมใส่มีไข่มีหลายสามีมีหอสามีรีเสิร์ฟ แต่ละผู้สบายใจเชิบเชิบแต่ละผัวคอยเสิร์ฟเอาอกเอาใจ โอ้คนข้างต้องเปิดพัดลมใส่มีกินข้าวอาบน้ำกามีคนซอยเฮ็ดคอย คอยเป็นหาแกเอาไว้แต่พวกรีเสิร์ฟทั้งหลายก็พร้อมใจเท ให้คอ อยากมีผัวไว้ปฏิบัติเนาะ ไว้นวดให้ อยากมีผัวไว้ทุกตำบลให้แต่ละคนมีคนละหน้าที่ ผัวหลักผัวรองก็ดีสิบอกให้มีผู้ใดนักอู้งาน บริหารแบบมหาชนคอยเป็นของทุกคนเยอะก็ต้องแย่งกัน ผัวได้ดีสุดลงเขาดักแล้วพันให้ทองแข็งทุกวันพิเศษที่ได้จังจัง ผัวหนึ่งให้หาเงินอย่างเดียวผัวสองมีไว้เกี่ยวแขนควงเดินทางผัวสามมีไว้เอาอกเอาใจต่างหากผัวสี่ก็ต้องเห็นยังแค่อยู่กันคนละทิศ โอ้ยสบายต้องเปิดพัดลมใส่มีไฟมีได้สามีมีหอสามีรีเสิร์ฟแต่ละมือสบายใจเชื่อเชื่อแต่ละพวกเขาไม่เสิร์ฟเอาอกเอาใจ โอ้ยคนข้างต้องเปิดพัดลมใส่มีกินข้าวอาบน้ำกามีคนสองเห็นคอย คอยแค่นุ่นอาแขนเอาไว้เดี๋ยวพวกรีเสิร์ฟทั้งหลายก็พร้อมใจเท ให้คอย คอยแค่นอนอาแขนเอาไว้เดี๋ยวพวกรีเสิร์ฟทั้งหลายก็พร้อมใจเท ให้คอย มวนครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหสรุปแล้วอยากมีผัวกี่คนคะ ฮะเอา4 คนเท่านั้นเลยเหรอ จ๋าขอบพระคุณมากเลยนะคะชอบผัวคนไหนมากที่สุดคะ